สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ก็ได้เวลากลับนะครับ วันนี้จะมาส่งงานเหยื่อฝุ่นนักล่านะครับ กับแพภัณฑิลานะครับ กับแพป้าเล็กนะครับ <coughs> วันนี้ทีมงานเหยื่อฝุ่นจะมาส่งผลงานนะครับ ก็ พอได้เล่นอยู่ครับตอนนี้ แพเขียวของเจ๊เดี๋ยวผมส่งงานให้ชมนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ตะเพียนนะครับไซส์สวยๆครับ ปลานิลไปไหน ปลานิลวันนี้ผมได้แค่สองหางครับสู้ตะเพียนไม่ไหวครับ นี่ครับมีปลาม้าให้เล่นนะครับ
แล้วก็ตะเพียนเล็กถุงหนึ่ง
ตะเพียนเล็กอีกถุงหนึ่งนี่ครับปลาตะเพียนใหญ่
ตัวนี้
ฝากติดตามนะครับเหยื่อฝุ่นนักล่าครับผมสนใจขึ้นแพก็ติดต่อได้เลยครับ เจ๊ภัณฑิลาหรือป้าเล็กก็ได้ครับสองแพหรือติดต่อมาที่ผมนี่ก็ได้ครับเดี๋ยวผมประสานงานให้ครับ ขอบคุณครับ
โมโมดูนี่ตก
สวัสดีครับผมนาเอนักล่าสายน้ำครับผม เดี๋ยวคุณนักล่าครับนี่ครับ นี่ครับ แพเจ๊พันพิลาครับผมนี่ ครับผมปนินแปด เดี๋ยวจากทำกินครับผม ฝากไว้ด้วยครับผลงาน หวานเจี๊ยบ เยอะ